สองหนึ่งจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ไหนกันจ้า
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนกันคะ
บ้านใครนี่รู้ไหมนางอยู่กับใครรู้ไหม
หนังคืออะไรคะ
ผมไม่รู้นี่ก้นเหรอนี่ลูก
โอ้
อ๋อ
บอกเร็วบอกว่าหนังแล้วกลับหน้าใหม่บอกเร็ว
คือ
ไอ้เลย
อยู่กับใครนะจ๊ะตอนนะจ๊ะวะ
เร็วเร็วบอกว่าอยู่กับหน้าใหม่ เอาหลวงเด็กกลาดเร็วเลย
ไอ้เด็กไปก้าวเกมเป็นนะไหม อยู่กับหนังไหมวันไหมอยู่ในคอน
อืมอยู่ในก่อนน
คนดัง
นะไหมวันใหม่
ะ
เลยนะ
อยู่ในคอนใช่เคยฟังไหมเพลงปากการังปากการังใน TikTok นี่นะไม่ร้องนะ
นี่เรามาบุก
เออ
เออ
ถึงห้องสตูเลย
อื
อืมสตี
นะ
ม
โวริโอของหนาไหมเดี๋ยวให้หนาไหมมา
เออ
ใน
ควัก
ปาก
ครั้ง
ชอง
ปากจองห้องเด็กๆจองลูกสาวไหนนั่งที
อ่าฝากสองลูกสาวไหนนั่งกันด้วยนะคะสำหรับซ้ำกุมารี <laughs> ไอ้ก็อยู่น่ารักหรือนะมานั่งนี่นะมันตุ๊กตาเลยนะ
เออ ได้ปอมัน
น่าจูมารักร่องดำตัวกันเลยจ้าจ้าโจ
เออติดปอมันพี่เลยอยู่
โอ้เนาะ
มันอันถ้าไปปลาเหม็น
เพียได้ติดแม่
อ๋อ
อ๋อลูกอ๋อก็ติ
เพราะว่าเพียจะของหลุดเลย
เอาเอาป้อมรวงติดแม่มัน
อ๋อลูกอ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ตั้งติด
ไม่แม่ป้อมรวงอะไรหมดเลยอ๋อเป็นอาจารย์ติดโป
เอา
อ๋อไม่ได้เลยพอลูก
อ๋อ
อืมตึงเขาวันติดจากไกลเขาวันน่ะไม่วังกันนะเนาะวันแต่เดียว
อืม ไม่ปลื้มนะไม่กล้าเป็นลูก
ก็กินตามเจ้าลูกท่านไหนนั่งกัน
ค่ะจอลูกสาวไหนนั่งนะคะจะมีแต่ความอะไรก็เรียกว่า
อ่า ความน่ารักของเด็กๆอืม
น่ารักเออของเด็กๆก่อนนะคะ
นะเรียกมุมเด็กๆอันนี้เจ้าลูก
อืม
แต่จ้า
สาวไหนนั่ง
อย่ากดคอแมวเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมเอาอย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามช่องลูกสาวไทยแลนด์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เอาแมวกลับกันได้ไหม
เอาไม่ต้องแม่อีป้าแม่ก็กลับแล้ว
โอ้ย เออมันไม่ออไม่แอนี่ตัวนั้น
แต่